ตอนนี้นูนพุ่งเกินครับช่วยมาหยุดนูนทีดิ ก็เรียกได้ว่าพุ่งเกินนะครับสำหรับ Darwin nunez นะครับหลังจากจบเกมที่ Manchester city เปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไป หนึ่งหนึ่ง นะครับฝั่งแมนซีเนี่ยได้ประตูจากเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลก็ได้ประตูจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในนาทีที่ แปดสิบ นะครับทำให้จบเกมเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง แล้วดูเทรนต์ไปดีใจหน้าแฟนบอลแมนซีชูสองนิ้วกันเต็มเลยนะครับขอให้รวยนะครับบ้านเขาสองนิ้วบ้านเรานิ้วเดียวและในตอนที่เรานักเตะรวมถึงโค้ชนะครับกำลังจับมือกันอ่ามิตรภาพนะครับจบเกมแบ่งแต้มกันไป klopp จับมือกับเป๊ปนะแบบเอ้ย เก่งหลายพ่อใหญ่เอาโบลงอีหลีนั่นแหละครับทุกอย่างก็ดำเนินไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะทุกอย่างดูปกติดีดูจะจบลงด้วยดีนะครับแต่จู่ๆครับพี่นูนเยสพี่ช่างแอร์นะครับโผล่มาจากไหนไม่รู้ด้วยอารมณ์ที่แบบโอ้ ผู้ใหญ่เป๊ปครับมีอย่างมัดผมให้ยืมบ่ครับ เฮ้ยไม่ใช่สิเอาดีๆผู้ใหญ่เป๊ปครับสอนผมยิงประตูเนี่ยครับเดี๋ยวที่ซื้อแชมพูมาให้เป๊ปพอได้ยินแบบนั้นขึ้นเลยครับไม่เอาไม่เห็นอย่างแชมพูนะแม่ไปเรื่อยเลยครับคือจากที่ผมพลิกฟ้าดินหาจากทุกที่นะครับยังไม่มีใครเปิดเผยได้เลยว่านูนเยสเนี่ยเข้าไปพูดคุยอะไรกับเป๊ปเนาะทำไมเป๊ปถึงทำหน้าเหวอแล้วก็ฉุนเฉียวขนาดนั้นนะครับแต่ดูจากกริยาของนูนเยสนะครับคงไม่ได้ไปกล่าวชื่นชมหรืออวยพรให้เป๊ปถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแน่นอนครับนั่นแหละครับหลังจากที่เข้าไปพูดกับเป๊ปแล้วนะครับเจเกน klopp เหมือนจะได้ยินอะไรบางอย่างเนาะรีบดึงนูนเยสออกมาเลยนะครับว่าไอ้หนูอย่าอย่าอย่าพุ่งเกินนะครับแล้วเอ็นดูที่เจเกน klopp ห้ามไอ้นูนเยสเนาะดูกอดเป็นลูกเลยถ้าเปลี่ยนเพลงนี่เป็นคนละ feel เลยนะ และดูตอนที่เพื่อนร่วมทีมเข้ามาห้ามไม่ว่าจะเป็นโจนอาเดรียนหรือแม็กอลิสเตอร์นะครับยิ้มหมดเลยนะครับโจนนี่แบบโอ้โห อย่างเอาอ่ะนูนเยสนั่นแหละครับเมื่อยังไม่มีการเปิดเผยออกมาว่านูนเยสเขาไปพูดอะไรกับเป๊ปเนาะเราก็จะมาหาจากบทสัมภาษณ์หลังเกมของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นก็คือเจเกน klopp แล้วก็เป๊ป กูดิโอล่านะครับเริ่มกันที่เจเกน klopp ก่อนเลยนะครับเออมันไม่มีอะไรทั้งนั้นผมไม่คิดว่าดาวินจะรู้อะไรด้วยซ้ำผมไม่คิดว่าผมต้องเป็นคนอธิบายนะเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยมันน่าเซอร์ไพรส์ผมรักทั้งคู่ผมพยายามทำให้ทั้งคู่ใจเย็นลงโดยที่ผมไม่เข้าใจคำพูดพวกเขาร้อยเปอร์เซ็นต์พูดตามตรงเลยมันเป็นเรื่องของความห้าวหาญเป๊ปต้องการชนะเราต้องการชนะเมื่อไม่มีใครชนะแบ่งแต้มกันไปมันจึงทำให้เราไม่ได้ happy อะไรขนาดนั้นและเรื่องแบบนี้มันก็สามารถเกิดขึ้นได้เจเกน klopp เผยต่อมาครับมาฟังฝั่งเป๊ปกันบ้างนะครับเป๊ปก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากพูดถึงด้วยซ้ำเนาะก็เลยตอบว่าเออมันไม่มีอะไรนะเขาแค่แข็งแกร่งกว่าผมเท่านั้นฟังนะมันไม่มีอะไรที่น่าหงุดหงิดผมพอใจขอคำถามสองเลยเป๊ป กูดิโอล่าเผย นอกจากนี้นะครับเป๊ปก็ยังปฏิเสธที่จะต่อความยาวถึงประเด็นประตูของรูเบน ดีอาร์สที่ถูกปฏิเสธเนื่องจากมานิโอ อาคานจีถูกระบุว่าเข้าประทะลิซงแม้ว่าในเคสของนิวคาสเซิลเนี่ยจะได้ประตูในลักษณะนี้อย่างน่ากังขาก็ตามนะครับเป๊ปก็ปฏิเสธที่จะพูดถึงเนาะฮะนั่นแหละครับก็ติดตามกันต่อไปนะว่าจะมีการเปิดเผยออกมาไหมกับคำพูดของ Darwin nunez ที่ไปพูดใส่เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงคิดว่าพี่นูนเนี่ยไปพูดอะไรใส่ผู้ใหญ่เป๊ปนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน